ก็สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม warz นะครับผมเป็น วอซี เซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านซี วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาทำอะไรมากมายนะครับ แต่เราจะมาแจกของกันนะครับผม ซึ่งของที่เราจะแจกวันนี้ก็คือเหรียญ Bitcoin นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เพราะว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยแทบจะแลกได้ทุกอย่างของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็คือใครฟาร์มเหรียญ Bitcoin เนี่ยอย่างที่บอกในคลิปที่ผมทำการรีวิวและโปรโมทไว้นะครับ ว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยมัน มันมันหาได้ยังไงมันฟาร์มได้แบบไหนนะครับแล้วมีประโยชน์ยังไงนะครับก็ถ้าใครได้ดูคลิปนั้นก็จะรู้เลยว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยสำคัญมากๆกับเซิร์ฟนี้นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาแจกเหรียญ Bitcoin นะครับผมผมตั้งงบไว้ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ ห้าพัน เหรียญนี่บอกเลยว่าฟาร์มนี่ไม่ใช่แป๊บๆนะครับ ห้าพัน เนี่ยค่อนข้างจะนานเลยนะฮะแต่ผมไม่ได้แจกว่าคนเดียว ห้าพัน นะอันนี้คืองบประมาณ ห้าพัน ผมจะแจกแบบ เอ่อยังไงล่ะแบบ คนละประมาณ สองสามร้อย ห้าร้อย ก็ว่าไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งกองไว้ก่อนละกันนะครับอ่ะ ผมจะแบ่งกองไว้ก่อน ห้าพัน ใช่ไหมเราเราแบ่งกองเป็นเราจะได้เท่าไหร่นะ ห้าพัน เราจะได้สิบกองนะครับกองละห้าร้อยอ่ะผมแจกกองละห้าร้อยแล้วกันนะ นี่ครับแจกกันใจปั้มไปเลยนะครับผมเพราะอะไรนะครับที่ผมแจกเยอะเนี่ยเพราะว่า อ่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยมันจะหายากแล้วนะครับผมก็คือหลังจากคลิปเนี้ยที่ผมลงไปนะครับใครที่มาเล่นหลังคลิปนี้นะครับจะลำบากกว่าคนที่มาก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่า อ่าก่อนหน้านี้เซิร์ฟเวอร์นะครับเปิดใหม่ใช่ไหมก็เลยปรับให้ทั้งเซตทั้งเหรียญ Bitcoin ทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย หายากนะครับเอ้ยไม่ใช่หายากหาง่ายนะครับง่ายมากๆเลยนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้นะครับว่ามันง่ายมากๆนะครับผม และนะครับหลังจากคลิปนี้ไปนะครับทางทีมงานนะครับทางแอดมินนะครับก็ได้ลงมติกันแล้วนะครับหลังจากที่วางแผนกันมานะฮะว่าจะปรับกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับคำว่าเหมือนเดิมนี่ก็คือ เอ่อก่อนหน้านี้ ทำให้มันกะจะทำให้มันฟาร์มยากกว่านี้อยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าจะมีของอื่นๆนะครับมาชดเชยแลกเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับก็คือก่อนหน้านี้จะทำให้มันฟาร์มยากอยู่แล้วนะครับแต่ที่มันง่ายก็คือ อ่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะ service นะผู้เล่นใหม่นะครับที่มาเล่นภายในอาทิตย์แรกนะครับก็เลย จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเดี๋ยวขอเปิดก๊อตก่อนละกันนะครับเพราะว่า ในเซิร์ฟฟาร์มนี่ก็ยิงกันตายนะครับผม หลายคนก็มาเพื่อยิงกันนะครับ อ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูผู้เล่นก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่มันแก๊งดักฟาร์มบ่นี่นะครับขอเปิดเสียงก่อน ผมคือพระเจ้านะครับ โหดูดิเขาไม่ฟาร์มกันแล้วอ่ะเขา เขาไม่ฟาร์มกันแล้วอ่ะ เขาไม่เอาอะไรกันแล้วอ่ะเขายิงกันอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิ ซัดกันแล้วโหนเนียนเนียเดี๋ยวเราไปดูคนที่เขาฟาร์มกันดีกว่านะครับ อ่านี่คนนี้ฟาร์มนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่ายน้อง
สวัสดีสกาโต้สกาโมโต้ ฟาร์มไม่กลัวตายเหรอเขายิงกันบนตึกอ่ะ ฮัลโหลเขาไม่ตอบผมทุกคนอ๋อเขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์ ครับแอดแอดโง่ๆหยอกหยอก <laughs> เขาไม่รู้ เขายิงกันบนตึกอ่ะไม่กลัวเขามายิงตายหรอ เดี๋ยวลองตี้เขาไปก่อนนะครับว่าเขามีตี้หรือเปล่า เอ้ยเขาเอ้ยเขาเขามีตี้ผมเขาไม่มีตี้ด้วย โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราต้อง service ก่อน service สักหน่อยแล้วนะเพราะว่าแบบ อันตรายมากนะครับเดี๋ยวดึงสกาโมโต้มานี่แล้วกัน เอ่อ อ่า เดี๋ยวฟาร์มไม่เสกตรงนี้เลยเสกแค่ฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ เอ่อ C spawn ยี่สิบอ่า เสกให้ฟาร์มมันตรงนี้กันไปเลยนะครับ ยิงกันประมาณเพราะว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะมันอันตรายนะครับผมผมก็ต้องลากเขามา ฟาร์มตรงนี้อ่าตรงนี้ผมให้วัดยี่สิบตัวนะครับกับ เดี๋ยวให้เหรียญอีกนะครับ แอดเหรอ <laughs> ไม่ใช่มั้ง <laughs> โอเค บอสก็ตายไม่ยากนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้เหรียญเขาผมอาจจะแจกไม่หมดนะฮะเหรียญเนี่ยก็ ก็นะโอเค นี่นี่ เดี๋ยวจะเอาเหรียญให้เขา trade ก่อน trade ก่อน trade หน่อยเร็ว เรา service นะ service service ผู้เล่นนะ เอ่อ อ่ะให้ห้าร้อยเหรียญเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับผมห้าร้อยเหรียญนะครับคนแรกของเรานะครับสำหรับสายฟาร์มนะโอเค ถึงกับอิ่มเอมเลยทีเดียวอย่าลืมเอาดิสไปเก็บด้วยนะ ระวังระวังหล่นนะ เขาเขาขอบคุณครับโอเคไปละนะฮะ เดี๋ยวเราไป หาเอ้ย <coughs> เดี๋ยวเราไปหาผู้เล่นอื่นนะครับเมื่อกี้ผมลงไปเซิร์ฟไหนนะยิงกันเยอะๆเดี๋ยวเราไป ลงอีกเซิร์ฟแล้วกันนะครับผม อ่าไปเซิร์ฟหนึ่งนะครับไปดูว่า เขาทำอะไรกันมีสี่คนนะเขาอาจจะตี้กันทั้งหมดแล้วก็ฟาร์มกันอยู่ก็ได้นะครับสำหรับความนี้เซิร์ฟฟาร์มเดี๋ยวเราจะเพิ่มให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มเซิร์ฟฟาร์มให้อ่าสำหรับสายฟาร์มนะครับ อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย อันนี้ยิงกันเหรอ อันนี้ เฮ้ยทำโอ้โหมีชื่อสีด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยเซ็ตมาตบอีกแล้ว
เฮ้ยเซฟไปตบอีกแล้วอะใครอะ ใครมาดักฟาร์มเพื่อนเนี่ยไม่น่ารักเลยนะ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนชื่อสีแล้วกันนะครับ ชื่อสีนี่เราสามารถเอาได้ที่หน้าเว็บนะครับ ชื่อสีอะ ฮัลโหล อ้าว อ้าว ลืมเปิดก๊อต หก ห้า สี่ผมต้องวาร์ปมาหาเขา อืมอืมอืม ขอเหรียญคืนหน่อยผม ผมลืมเปิดก๊อตอะเอาเหรียญผมคืนมาด้วย <laughs> เฮ้ย เอาเหรียญผมคืนมาพันห้า
เฮ้ย
ฮัลโหลนาย ผมขอเหรียญคืนหน่อยครับ เอาผมขอ
ไม่ได้ผมผมผมทิ้งไปแล้วผมทิ้งไปแล้วเก็บเก็บดูดูเปิดกระเป๋าดูยัง
อ๋อขอบคุณครับ มามาเดี๋ยวผมเอาเอาเหรียญให้ วันนี้ผมมาแจกเหรียญครับ
ผมมา
<laughs> เอาไปเลยห้าร้อยเหรียญนะเออกะจะมาดูเขารอบผมตายเลย
ผมมา
<laughs> โอเคกะจะมาดูก็ไม่จะมาแค่เช็คเช็คเช็คสีชื่อนะครับอืมมาคุยนิดหน่อยเดี๋ยวก็ล่อตายเลย ฮัลโหล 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 New Year ฮัลโหล ฮัลโหล สไปเดอร์แมนคุง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีไมค์หรอ อ่ะ เทรดเทรดผมหน่อยครับ นี่ผมเป็นซันต้านะครับ เอา ไม่เอาเหรอ ผมผมเอาเหรียญมาแจก นี่ผมแจกไปอีกหนึ่งคนนะครับ เจอใครคือใครที่เจอผมก็โชคดีไปนะครับผมมันให้ดอลลาร์กันได้ด้วย อ่า ตัวนี้ผมเอาเหรียญมาแจกนะครับ ไปตลอดไปหาคนนี้ อ้าว อ้าว ดิสพอดี เขาดิสพอดี เขาจะยิงกันกับคนนี้อยู่หรือเปล่า คนนี้เขาไม่ได้มาฟาร์มนะ แต่เราก็จะแจกเขานะ เขาไม่ได้มาฟาร์ม เฮ้ย สวัสดี เขามาดักฟาร์มเว้ย ดักฟาร์มเอาไปสองร้อยห้าสิบพอละ นะฮะ เราเราก็ใจดีนะ แต่ก็แบบใจดีน้อยลงนิดนึง <laughs> โอเคนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรา ดิสกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไป safe zone เราไป safe zone กันดีกว่านะเราไป safe zone กันดีกว่า อ่า เอ่อ เอ้ยไม่เออ safe zone safe zone ก็มีคนอยู่นะ คนเยอะเลยนะครับผม อุ้ยสิบสี่คนอ่ะ เยอะมากนะครับ เยอะมากนะ คนตอนนี้จำนวนคน on ก็อยู่ประมาณ อ่า หลายคนอยู่นะครับ ยี่สิบสามสิบ คนนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้หลังจากที่ผมทำคลิปแรกไปนะครับ ไม่มีคนเลยนะฮะ
น้องกูกูก็บอกว่าเล่นร้านเกมไอ้เหี้ย
<laughs> ก็ตอนนี้ทั้ง อ่าเกอร์ทั้งอะไรโหดูดิ
กูก็เล่นร้านเกม
สวัสดีครับทุกคน ก็
วายน้อง
สตรีมเมอร์หลายคน เอ่อ caster หลายคนก็มาทำคลิปเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับ มีโอกาสได้เจอสตรีมเมอร์ได้เจอ caster ได้เจอผมด้วยนะครับนะ ถึงจะไม่ดังแต่ก็แบบอืม ก็ก็อยากจะแบบเจอทุกคนเหมือนกันนะครับ ใจ <laughs> ไปทำเลย ใจเย็นๆนะครับทุกคน
ไอ้เพื่อนจำได้ไหมไอ้คนที่ไปฟาร์มอ่ะ
<coughs> ฮัลโหลครับ มีใครอยากได้เหรียญบิตคอยฟรีไหมครับ
โหลพี่เอิร์ธแสบ พี่เอิร์ธแสบอยู่ไหนเนี่ย
เออกูอยู่ข้างบน
มีบิตมีบิตคอยแจกครับฮัลโหล
พี่ลงมาดิพี่จะซื้อของผมไหมเนี่ย
มีบิตคอยแจกครับ มีใครอยากได้บิตคอยไหมครับ
ไม่ของแถมเปล่าไม่ของแถมเปล่า
มีมีเอาอะไรแถมดีพี่
เอ อ
เอาแล้วตัวเอง
มีใครอยากได้เลย มีคนบอกเอาเอาคนหรือใครไม่รู้
ผมแถมเซตเนี้ยเอาปะคิริโตะเอา
เออ
ใครโดนไม่ได้เหรอ
มีบิตคอยสามพันนะ
โอ้
มีใครอยากได้ไหมครับ
ไฮโดอ่ะพี่
เออคนเดียวไว้
ไฮโดผมมีน้อย
ไม่มีใครอยากได้บิตคอยผมเลยอะ
โอ้โห เซตเดียวนะ เอาดีร้อยห้าสิบนะ
คือคือคือตอนเนี้ยเขายังไม่รู้ไงแบบ
เดียว
อันนี้
ที่เขาแบบยังเมินๆผมเนี่ยเ
คือเป็นธนาคาร
เพียงคน
ขายังไม่รู้ว่าบิตคอยเนี่ยกำลังจะหายากแล้วก็แบบของเนี่ยกำลังจะแพงขึ้นนะฮะ
เออ
ธนาคารอะไร
อ่าด้วยราคาบิตคอยแล้วก็จะมีของใหม่มาให้แลกด้วยนะครับด้วยราคาบิตคอยนะครับ ตอนนี้เขายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอต้องรอปรับก่อนเดี๋ยวจะรู้เลย เดี๋ยวบอกใครเอาบิตคอยไปครับ
ธนาคารอะไร
เอาเอาเอาเดี๋ยวรู้เลยนะฮะ
กูถามว่าอะไร
ตอนนี้คือแบบ พากันเมิน มีบิตคอยแจกครับ มีใครเอาบิตคอยไหมครับ แจกคนละห้าร้อยครับ
กี่อันเนี่ย เฮ้ยเอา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 
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอาเอาครับ
<laughs>
เอาครับ
ถ้าเยอะก็จะจะเหลือคนละสองร้อยห้าสิบครับ ใครเอาไหมครับไอเอาเอาเอามาเอาหน้าประตู safe zone ครับ ต่อแถวต่อแถวเลยครับ ช้าหมดอดนะครับ มีสามพันสามร้อยครับ
โอ้โหที่ของมีโคตรเยอะ มึงหยิบไปได้ดิ
เออ มาต่อแถวเร็ว เร็วผมจะได้ให้ทีเดียวแล้วผมก็จะได้ไปเลย
กูว่ามันหนีเนี่ย
มีมีมีเอาแค่สามคนเหรอ ถ้าสามคนนี่ผมหารสามให้เลยนะ คนละพันเลยนะ
เออเอาเลยเอาเลย
เออ
เบอร์ไม่ยึดหนีอย่างเงี้ย เดียว
มีกี่คนอ่ะ มานี่มามา มีกี่คน
สี่คน
เดี๋ยวผมจะหารให้เลยสามพันสามเนี่ย
เฮ้ย
เออมา
ยึดหนีก็ว่าชื่ออะไร
มามีมีสามคนใช่ไหม
ยึดเสือ
<laughs> เอามีสี่คนใช่ไหม สี่คนหารได้เท่าไหร่
มันมันขายไงอะพี่บิตคอยอะ
เจ็ดร้อย
มีคอยค่ะ เดี๋ยวผมขอหารก่อนนะครับ
เจ็ดร้อยสิบเหรอ
อ่า
ไม่ใช่สิคนละแปดร้อยเด็
สามพันสามร้อย
แปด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 สอง
พี่ผมมีสี่พันอะบิตคอยอะใครเอาบ้าง
หารสี่ โอเค คนละแปดร้อย
สอง
พี่เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
<coughs> คนละแปดร้อยนะครับ
เอาดีพี่รับเหรียญเหรียญละเท่าไหร่พี่อ่า
ไม่ไม่ขอให้ฟรีไอ้เหี้ย
เหรียญผมมีเอ้ยเหรียญผมมีสี่พันอะพี่เอาปะ
ขอให้ฟรี
โอเค
ไม่ฟรีเหรอ
เออ
เออผมเอาด้วย
คนละแปดร้อยอ่ะไม่ไม่ทันแล้วนะครูผมคำนวณไว้
ไม่ไม่มี
ดีดีโทษทีพี่
คนละแปดร้อยแล้วอ่ะ
แปดสี่สามสองเพื่อน
<laughs>
เค เอา ไหน
ผมผมผม
แกแกมึงกับกูละ
ผมผมให้คนละแปดร้อยเพราะว่าผมคำนวณจากคนที่เขามาเอานะครับ
มาดิ ส่งมาแล้วพี่
บอกเลยว่า
บิตคอยน์ทำอะไรได้อ่ะ
บิตคอยต่อไปเนี่ยอันนี้อันนี้ใครที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ
เอ้ย
เฮ้ยแก
เซตไคโดเซตคิริโตะเนี่ยที่เขาแรกๆกันที่เขาเอามาเล่นๆกันเนี่ย
เออ คอยไม่ได้เรื่องไหน
บอกเลยว่าถ้าใครมีอยู่แล้วก็จะโชคดีไปแต่ถ้าใครยังไม่มี
อันนี้ไม่ได้ โอ้นายนาย อะไรนะ สไปเดอร์แมนมาจากไหนอ่ะ
ที่บ้านสามโมง
จาก
พี่พูดอะไรอ่ะ
กดตัว L ครับกดตัว L กดตัว L
สไปเดอร์แมนมาจากไหนสไปเดอร์แมน
พูดเลยพี่ได้ยินพูดก็ไม่ได้ยิน
กดกดตัว L ครับกดตัว L
ต้องไม่ใช้อะไรแรกอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่
ใช้เหรียญครับหนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ
มันทีในระบบ มันบอกว่า
ก็นะฮะใครที่ <coughs> อ่ามีเซตอย่างที่บอกครับใครที่มีเซตพวกไคโดคิริโตะเอ่อลูฟี่อย่างเงี้ยใครที่มีอยู่แล้วก็จะดีไปนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะ แลกยากขึ้นแล้วอ่ะผมเกริ่นให้เลยนะครับอย่างอ่ะของอย่างอื่นเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับพวกเซตเนี่ยว่ามันจะราคาขึ้นแล้วก็มีอ่า แลกยากเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะบอกเลยว่า ประมาณ อ่า สามถึงสี่ เท่าตัวนะครับไอเทมไหนที่เป็นราคาบิตคอยน์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัวนะครับของราคาเดิมนะครับผมอันนี้คือคือคลิปนี้ลงไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเฮ้ยจะรีบไปแลกดีกว่าไม่ทันแล้วนะครับผมอันนี้ก็เสียใจด้วยเพราะว่ามันเป็นคือคือทางเราอะทางแอดมินอะประกาศลงในกลุ่มให้แล้วนะครับว่ามันจะหายากขึ้นนะครับใครที่เก็บออมไว้ก็ดีไปนะครับแล้วก็มันจะมีพวกตัวละครพวกของเนี่ยมาแลกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในช่องกด L นะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เน้นไปที่ของแลกนะครับของเติมเนี่ยเราจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับก็คือเราจะ service ให้กับคนที่เล่นน่ะสายฟาร์มสายฟรีอะไรเงี้ยส่วนสายเติมนะครับสายเติมที่แบบว่าเฮ้ยมีตังอยากเติมเออไม่ขี้เกียจฟาร์มเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันก็มีเซตโหดๆให้เติมเหมือนกันแต่ว่านะครับผมถามว่าคนที่เขาขยันฟาร์มเขาก็จะมีเซตโหดๆนะครับเหมือนเหมือนเราเนี่ยคล้ายๆเราแต่เราอาจจะแบบคนเติมก็อาจจะโหดกว่าหน่อยนึงหรือว่าโหด หรือว่าคนฟาร์มเนี่ยโหดกว่าก็มีนะครับถ้าเขาขยันจริงๆอาจจะได้เซตเนี่ยเซตอย่างพวกเนี้ยเออมาเล่นแต่ว่าคนคนเติมก็สามารถมีได้เหมือนกันนะครับยิ่งเติมก็ ยิ่งจะง่ายขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะครับมันก็คนละแบบกันเนาะอ่าบางคนก็ใช้เงินแก้ปัญหาบางคนก็ฟาร์มนะครับตามสไตล์ของแต่ละคนนะครับผม อ่าโอเค และก็จะมีพวกตัวละครเช่านะครับมาด้วยนะครับอ่าเว็บจะเปิดให้เติมเงินแล้วนะครับก่อนหน้านี้คือยังเรายังอันเนี้ยที่เห็นเห็นเล่นกันอยู่เนี่ยไม่มีใครเติมเลยนะครับยังไม่มีใครเติมเลยสักคนนะครับก็คือเราเปิดให้เล่นฟรีฟาร์มฟรีของดีๆฟรีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ service ผู้เล่นเต็มที่นะครับผมอ่าใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับผมอืม ก็ถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยบ้านซีนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้คน on เยอะนะครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มแล้วนะครับก็ยังมีคน on เยอะอยู่นะครับอ่าก็ หวังว่าทุกคนที่เล่นอยู่นะครับจะสนุกนะฮะแล้วก็คนที่กำลังจะมาเล่นนะฮะก็หวังว่าจะชอบใจนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับผมคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอกต่อนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย